มือถือ
เฮ้ยตอนแรกมันเป็นกล่องตะปูตอนนี้มันเปลี่ยนเป็นกล่องทูบแล้วผมเจอกล่องครับกด
อืม ต้องเคลียร์
create item
ทำไมก็คือประคำมีคนเอาเริ่มเกมด้วยประคำมาเหรอครับ
ประคำมันหายไปใช่ไหมครับ
ไม่ได้เอา
ใช่ไหม ไม่มีน่ะทำไมเหรอครับ
ไม่มีประคำต้นเกมน่ะ
ฮะเขาปรับภูใหม่อะดิ เราต้องไปนับแล้วแหละพี่จบจบตานี้เราสร้างห้องเรานับของกัน
คือพี่แอบเห็นนิดๆนะครับว่ามีใครเอาสายสิญจน์ไว้ตรงกลางบ้านปะครับ
อืมไม่ครับ
ไม่ไม่ใช่
ยังไม่ได้เข้าไปยุ่งเลยครับ
ยัง
มันมีนะ
ยังไม่มีใครน่าจะไม่มีใครเปิดกล่องแดงนะ
อาจจะเป็นจุดสปอนใหม่ครับตรงนั้นอะ
จุด spawn ไม่ว่าครับคือ
อยู่
Holy String Trap ปกติมันไม่มีในพูลเริ่มเกมนะครับ
พี่มันไม่ได้มีอันเดียวพี่อามันมีสองอัน
เฮ้
What the
เฮ้เดี๋ยว
เอ่
เอ้ยเจอเข็มเจอเข็ม
หยกเจออันนึงอยู่หน้าบ้าน
อ จะบอกว่า บางตาเช็กก็ดีนะ
นี่
บาง เหมือนบางตาเข็มก็ไม่เกิด
นั่นน่ะสินะ
เหมือนมีคนบอกว่าอย่างนั้นครับได้เห็นแวบๆมาเหมือนกัน
เย้ยเบล แล้วไม่มีเสียงตึงด้วยนะ ใช้นี้หรือเปล่า ใช้เคิร์ดลาตีหรือเปล่าอ๋อตึงแล้วตึงแล้ว
เอา jump scare มา
เพิ่มสีสันแล้วกันตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันไปก่อนว่าอีเบล
เอา
เพิ่มสีสันยังไงพี่อาร์มพี่อาร์มเพิ่มสีสัน
ใครกะ
เพิ่มสีสันให้กับ
ยังไง ให้กับสังคมไทย
ชุมชน เพิ่มสีสันให้กับสังคมไทย
ให้กับแผ่นผืนแผ่นดินของแม่ค่ะ
อ้ายไม่แม่แล้วจ้าจะตาย
<laughs>
ไม่ไม่แม่นี่หยก
เอาไปไม่ไหวเอาไป
ขอบคุณครับแป๊บนึง
หยกถามหยกหยกบอกแม่แล้วเมื่อกี้บอกว่าแบบถ้าสะดวกฝากซื้อด้วยข้าวต้มมัดแม่บอกว่าตอนนี้กล้วยขาดตลาด
เฮ้ยจริงเหรอ
ข้าวทอครับข้าวทอขึ้นครับ
แม่ตอบ ใช่แม่ตอบมาว่ากล้วย
พรุ่งนี้
จะบอ
ขาดตลาด
ว่าจะทำกล้วยบวชชี
กว่า จะบอกว่าตะปูขาดตลาดนะตอนนี้
ผมเจอครับผมเจอ
ทูบ
ตะปูขาดตลาด
ผมเจอ
ทูบทูบอยู่ชั้นสองครับไอ้ระเบียงในอ่ะ
เออ
เขายังอยู่ตรงนี้อยู่
เออลองไปเช็คระเบียงนอกดูไหมครับ ระเบียงนอกระเบียงใน
รันครับรันรัน
ผมปักซ้าย สวดซ้ายครับ
เข้าไปแถวๆนั้นปะไม่รู้
ไม่มาครับ
เขาอยู่นี่เขาอยู่กับหยกโอ้ยตาแดงแจ๋เลยโอ้ย
ทูบทูบไฮกราวมีแล้วนะครับ แป๊บนึงนะเมื่อกี้เหมือนจะเผลอเปลี่ยนหน้าแชท
เจ็บจังเลย เอาผิดตัว
โอเคตัวใหม่ได้ buff มาคิดว่าดีขึ้นไหมครับคือถ้าขึ้นชื่อว่า buff ขนาดนั้นมันก็แบบมันก็มันก็ต้องดีขึ้นแหละก้องเออสวัสดีครับแต่ว่าแต่ว่าพี่ไม่รู้ว่ามันดีพอหรือยังอย่างเนี้ยหรือว่าดีเกินไปอะไรเงี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ รีวิวในฐานะคนที่เล่นปลาไหลเมื่อวานนะครับ ก็คือปลาปลาไหลขายราเมง ก็คือตอนที่เล่นแล้วไม่ได้เกิดมาพร้อมกับดักรู้สึกว่าเล่นยากมากครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอมันมีการปรับให้เกิดมาพร้อมกับดักสามอันเลยผมมองว่ามันโอเคขึ้นนะ
โอ้ย พี่เขากินเคิร์นอะไรไปก็ไม่รู้
เชื่อตัวเองเหรอ
โอ้ย
ต้อง heal แล้วแหละ
อ้าวอู้ไม่เรียกมานี่มานี่มาละมาละมาละ
เขาหลุดจากหยกไปแล้วพี่
อยู่กลาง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 
เขาหลุดไปแล้ว
อยู่ไหนครับ
ก็ ก็มาเถอะ <chuckles>
นี่มัน
ก็มาไง
โอเคแล้วสองคนนี้มาเอาอะไรเอ่ย
ก็มาช่วยไง
ถือยันต์ให้จะแปะเนี่ย เออคราวหน้าคราวหลังไม่แปะให้แล้วนะ
<laughs> นั่นสิ โอ้
ระเบียงในจะบล็อกครับ
โอ้ย
ระเบียงในบล็อกครับ
เอ็นดูอะแล้วแบบเอ๊ะอะไรนะทูบกับตะปูอะแยกกันอยู่คนละแท่นนะทำไมเราไม่เอาไปรวมกันนะ
เราสามารถเราสามารถดึงอีตัวหุ่นตรงนั้นได้ไหมโอ้ย
รวมแล้วอยู่ รวมแล้วอยู่ใต้ดิน
เอฟแล้วนะ
เออแบบว่าแบบ
แม่
เอฟแล้วนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะคือแบบมันปักไว้แล้วใช่ปะก็ก็ดึงออก
เราดึงคืนได้ไหมเราดึงคืนได้ไหม
เออดึงคืน
ขอ refund
อุ้ยระเบียงในตาลไม่มีใครบอกหนูเลยค่ะ
เออว่ะเมื่อกี้มีขอโทษครับ ทางตันครับ
ถ้าเจอเข็มธรรมชาติบอกด้วยนะเมื่อกี้เป็นเข็มจากกล่องนะครับ
พี่ว่าตานี้ไม่มีแน่แหละนะ
จริงเหรอตายแล้ว
ตกลงไปใต้ดินก็ไม่มีนะ
ระเบียงนอกบล็อกไม่มีใครคอเลยค่ะเอาคืน
<laughs> คามิโกะเก่งขึ้นแต่ไม่ถึงกับโกงอืมเก่งขึ้น ใช่
คือยังไม่ได้เล่นเลยอะกล้องพี่เล่นคามิโกะไปตาแรกเว้ยแบบพี่พี่เล่นเป็นตัวเดินจริงเลยอะ
เราก็ลืมไปเลยว่า พอผีมีเฟสเราเป็นยังไงคือลืมจริงๆนะ
อันไหน
ตอนที่คามิโกะเฟสตาที่แล้วอะ
พังเขาข้างล่าง สวัสดีฮะไม่ได้เจออย่างนั้นเลยอะ แต่คือทำไมฉันเห็นพี่ที่เป็นสีส้มฮะ ทำไม
แม่มึง เออ
เอา
โอเค
อู
ชัดเจนมาก
้ เว้ย
วาร์ปไปหาเหรอ?
อุ้ย คันตันออกเหรอ
ใช่เขาอา
เขาพังรูไม่ได้มั้งเขาตีเช็ดเลือดอยู่
ขอ ขออนุญาตหน้าด้าน
ครับ ชุบเลยครับ
เขาตีโดนไหมเนี่ยเนี่ย
หายาให้หยกก่อนแล้วกันนะ
โดนมั้งครับ
แล้วค่อยชุบ
ระวังระวังระวัง
ได้ครับผมยังไม่เจอยา
ไอ้
เลย ครับ
หยกก็ไปอยู่ในปากพี่แป๊บหนึ่งแล้วกัน
รันนะครับ
ได้
กล้องได้เล่นยังอะครับคามิโกะอะ จุดไปเลยแล้วกัน
ไม่มีใครโดนไล่นะ
อยากกินคามิโกโปะเฮ้ยแท่นขวาเอาจริงๆอ่ะชุบเลยก็ได้นะเพราะว่าแท่นขวาใกล้เสร็จแล้วเดี๋ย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 วไปรัชให้ครับแป๊บหนึ่ง
เขาตามมาดินเนอร์แป๊บนึงนะ
อยู่เดนเนอร์เหรอพี่
อันเดลล่าชิ
ไม่ถึงไม่ถึงจะเข้ากลางบ้าน
จงตื่น
ดอดอ
โอม
สักครู่นะสักครู่นะเดี๋ยว
ดอดอ
กำลังจะเข้าแท่น่ครับใกล้ถึง
จงตื น
พอครับ
ละเอ้
เขาไปแท่นแทนเหรอครับ
ยเข้ามาแท่นเข้ามาแท่น
ก็แปลว่าต้อง
ได้ได้แปลว่าหยกรอดอยู่แล้วเนี่ย
ก็อยู่ไกลๆ
อา ๆเปิด เปิดก็ได้หยก อา
ฮะ
มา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 เบลมา
กูเหรอ
มามาเบลมามาเบล
พ่อใช้ไปอยู่นะ
ผมมาเบล มาเบล
เบเบ
เบเบ
คือแต่ว่าล่าสุดอะ โดนเขาเรียกว่าแบบ
เขายังตามผมอยู่ อ่ะแล้วผมก็ลงท่อผิดฝั่งไงประเด็นอะ
เจ็ดสิบครับ
ให้ตายเหอะโดนตีแล้วไม่วิ่งนะมันเป็นบาปนะ เขาอาครับ
วาร์ป
โอ้
โดนใครวะนั่นน่ะ
โอ้ยวันฮิต
หยกตายจริงอ่ะทำ
โอ้โหหยกวันนี้เหรอหยกไหนหยกไหนหยกไหน
ไม่น่า
กลับไปพิธี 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 หยกไปหายาต่อ
กลับมาไม่ที่วะไม่ทัน
โอเค
ใต้ดินก็ได้หยก ข้าง ข้างล่างก็ได้ถ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่กับหยกเองถ้าเจอยาจะฮิวเลย
เซฟ
อุ้ยพี่อาร์ม
วันนี้เหมือนกันนะ
ลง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 ใต้ดิน
ฉันว่า
อุ้ยเราทุกคนอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
ใช่เพราะว่าเขาอยู่แท่นเยอะอะ
ครับ ลุกอัป
แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวไปเล่นหน้าแท่น
รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ
คือแบบเอาจริงๆคือยังกดใช้ skill คามิโกะไม่เป็นเลยเมื่อวานอะ
อ๋อ
ชิปชิปอีอีอะไร
ชั้น สอง มุดท่อ
อุ้ยอยู่บนหัว
สวดได้สวดได้สวดได้เดี๋ยวผม
เอาเอาเอาเฉพาะคนที่ไอ้นี่นะ เอาเฉพาะคนที่ไม่เจ็บนะ
พี่อาร์มเอาไป
ผมว่าเขาเลี้ยงเลือดชัวร์ เชื่อผมไหมล่ะ
เลี้ยงบัตรลัดอยู่
เขาจะอันนี้เว้ยเขาจะ ฆาตกรต่อเนื่องทุกคนสวดเลยครับสวดเลย
เอาจริงเหรอ
ใช่
กลับครับกลับ
หมายถึง
พิธีไปแล้ว
โอเค
เจอเข็มย่าง
มาอุ๊ย
ยัง
ผมว่ามันมีสิทธิ์สูงมากเลยนะที่เขาจะต่อเนื่องกับทุกคนน่ะ
อุ๊ย เฮ้ย ๆ อำ ๆ
มองอยู่มองอยู่
ออก ออกไปจากตรงนี้ ได้โปรดเดินไปจากฉัน
ได้อยู่
แฮ่
มีความเสี่ยงนิดนึงนะ
การลงทุนมีความเสี่ยง
เอาเลยๆ
ขอชวนผู้ร่วมลงทุน
เข้ามานี่นะกลางบ้านนะครับไม่แน่ใจจะไปกลางบ้านหรือว่าจะไปพิธี
อุ้ย
กลับ
ถ้าไปพิธีเอ้ยไม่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 มาท่อ
นี่ ยาอย่าย่าไม่ออกเลยอ่ะ
เขามาท่อมากลางบ้านแล้วนะครับมาไกลแล้วนะ
อาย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 าไม่ออก
คุณแม่ซักผ้า
คุณยายสระผมลูกอมโบตัน
จะตายจะตายจะตาย
เหี้ยเขาจะมึงมาเจอหยกไหมเนี่ย
ไปพี่ไป
ภาวนา
ครับ เสร็จไหมนะ
โอ้โห
กล่องเปิดเลย
เสร็จปะเสร็จปะ สวยครับผมครับ
โอ้โฮ แต่เลือดแดงกัน สาม คนไม่ดีนะ <chuckles>
ไม่ดีครับไม่ดีแต่ว่า
ไม่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเข็มยังไม่ออก
เข้ามา รันมั้ง
เขาน่าจะมีอาแล้ว
ใช่ครับ แต่ไม่ทั่วท้องเลยอะ
หายใจเข้าลึกๆครับ หายใจออกยาว
เฮ้ยข้างล่างข้างล่างเพลงดัง
เข้า
เข้ามาข้างล่างครับขึ้นไปกลางบ้าน
เฮ้ย ชา ช ไอชาเสียงซ้อน
โอเคมีสองปากแหละไอชาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ไอ้หนูมีสองปากค่ะหนูมีสองปากค่ะ
ๆหายใจมีสองปาก
เดี๋ยว ๆแล้วหนูถือทำไมลูก อ๋อ
หนูมีหนูมีสองปากมาหลาย
มาเปิดกล่องหน้าบ้านเผื่อมียา
ระเบียงในบล็อกครับ
แบบแล้วค่ะคุณพี่ หนูมีสองปากมาตั้งแต่ โอ บี ที สองแล้วค่ะ
ไม่ แล้วมันกลับมาอีกแล้วเหรอ? อยู่ไหนนะคะ?
รันแล้วครับ
อ๋อ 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 ๆ ไม่น่าถามเลยอยู่ข้างหลังนี่นะ
ระเบียงในบล็อกไปแล้วนะครับ
อือฮึ แกล้ง
เจอเข็มแล้วครับมาข้างบ้าน
ข้างบ้านเนาะครับ
มีใครอยู่ไหม
ข้างบ้าน
พี่จะไป
อยู่
กำลังไปด้วย
มาทางไหนมาจากทางไหนครับ เบลไม่มาด้วยเนาะ
มาแล้ว
ปิดประตูก่อนก็ได้นะถ้าไม่ชัวร์มีสองบ้านอะ
อืม
มียันด้วย
เอาเลยครับ
เบลร้องไห้แล้วเนี่ย
ไป
กันตันออก
มิวมิวดูเป็นตัวต้นเรื่องมากตาเลย
วิโล ยังมีประคำอยู่ไหมครับหรือหมดแล้วเออแต่ไม้ไม้พี่แตกไปแล้วไม้พี่แตกไปแล้วแป๊บนึง
มีมีครับนะผม mark ให้แล้วนะ
อย่าพึ่งขอหลบขอไปก่อน <chuckles> ใจเย็นๆ กลัวโดนสองแผล
โอ้
เตือนเบิร์ด
มีประคำสองอยู่นี่ครับ ไม้ไปไหน
โอ้โฮ กันตันออกดีจังเลยครับคุณพี่
วิ่งเลยไป
คือกันตันน่ะ
โล่ครับโล่
สอบถามถ้าสมมุติว่าออฟอะมันต่อยตึกตึกแล้วกันตันออกรอบสองก็คือหาย stun เลยวะ
อุ้ย
เคยเจอกันไหมครับ
ผมว่าหายปะ อ้าว
ฮะ
ครั้งที่สองมันเป็นตันปะ
ถ้าต่อยค ถ้าต่อยครั้งที่ สอง กันตัน ใช่ หลุด หลุด stun เลย
อ๋อ